ครับสวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องชาปัญญาฟาร์ม Channel นะครับช่องวิถีของคนเลี้ยงวัวนะครับ พาพี่พี่น้องอยู่กับบรรยากาศแปลงปล่อยของชาปัญญาฟาร์มในยามมื้อแลงนะครับงัวกัก กำลังแทะเล็มนะครับรอบสุดท้ายก่อนสิ เขาขึ้นคอกนะครับไปทากินหญ้าตัดที่เฮาต้องไปตัดหญ้ามาให้งัวกินนะครับครับพี่น้อง ก็มี พี่น้องหลายๆท่านหลายๆคนนะครับสอบถามชาปัญญาฟาร์มเข้ามานะครับว่า เฮาจำเป็นหยังต้องไปตัดหญ้ามาให้งัวกินในยามมื้อแลงนำนะครับในเมื่อวิธีการ เลี้ยงของเรานะครับเฮาปล่อยแปลงในยามมื้อเช้าทั้งวันนะครับแล้วแปลงปล่อยของเราก็ ในพื้นที่ส่วนใหญ่ก็คือเป็นถั่วฮามาต้านะครับที่เฮาหว่านแล้วก็ไถปลูกไว้ให้งัวได้แทะเล็มในแต่ละมื้อนะครับ ก็ต้องขอบอกว่าจังซี่นะครับชาปัญญาฟาร์มเฮาก็มองว่า มันบ่เพียงพอแก่งัวนั่นแหละครับพี่น้องจังค่อยต้องไปตัดหญ้ามาเสริมให้งัวกินในยามมื้อแลงนะครับย้อนหยังนะครับเฮาเบิ่งจากหยังว่ามันจังค่อยบ่เพียงพอนะครับหนึ่งเลยนะครับ เฮากะ เบิ่งจากปริมาณของหญ้านะครับปริมาณของหญ้าที่งัวแทะเล็มนะครับปัจจุบันชาปัญญาฟาร์มเหลือวัวอยู่แปดตัวนะครับต่อพื้นที่ปล่อยแปลงแปดไร่นะครับ แล้วเฮาก็สังเกตจากหญ้านะครับ งัวแปดตัวกับพื้นที่แปดไร่ครับพี่น้องแต่ถั่วฮามาตาเนี่ยบ่มีโอกาสได้ขึ้นเป็นพุ่มเลยนะครับย้อนว่างัวมัน แทะเล็มอยู่ตลอดย่างเหยียบอยู่ตลอดนะครับปริมาณของหญ้ามันเลยบ่เพียงพอนะครับคันมันเพียงพอถั่วฮามาตาเนี่ยมันต้องขึ้นยาวได้ขึ้นเป็นพุ่มได้นะครับมันจังค่อยสิว่าแทะเล็มเหลือหลายนะครับ จังค่อยสิเพียงพอแล้วก็เหลือให้ถั่วฮามาตามันขึ้นเป็นพุ่มได้นะครับ จากเท่าที่ดูปริมาณของหญ้าคือมันบ่เพียงพอนะครับแล้วงัวหนึ่งตัวก็กินหญ้าอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะครับที่นักวิชาการเพิ่นว่านะครับแต่ชาวปัญญาฟาร์มก็มองว่ากินอยู่ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แหละครับแต่แห่งคิดเอาว่า ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวสมมติว่างัวหนักสี่ร้อยโลนะครับตัวหนึ่งก็ต้องกิน เอาจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเจ็ดห้า อ่าเจ็ด สี่ ยี่สิบแปดตัวหนึ่งก็กินอยู่ประมาณเกือบสามสิบโลนะครับแปดตัวสาม แปด ยี่สิบสี่มื้อหนึ่งงัวต้องแทะเล็มในแปลงสองร้อยสี่สิบกิโลกรัมนะครับ เฮาก็เหลียวเบิ่งว่าแม่นเฮาเล็มตัดหญ้าให้งัว ในพื้นที่แปดไร่ของเฮาเนี่ยเฮาก็สิตัดให้งัวได้มื้อละสองร้อยสี่สิบกิโลก็บ่ถึงแท้แน่นอนนะครับซึ่งนั่นนะครับคือหนึ่งใน อ่าเหตุผลที่เราต้องไปตัดหญ้ามาให้วัวนะครับเพราะว่า คันเฮาไล่ตัดหญ้าในแปลงปล่อยของเฮานะครับมื้อละสองร้อยสี่สิบโลเฮาก็บ่พอสิให้งัวได้มื้อละสองร้อยสี่สิบโลให้งัวได้กินนะครับเพราะฉะนั้นงัวเขาเล็มกินเองมันก็บ่ถึงแท้แน่นอนนะครับสองครับพี่น้องครับ พื้นที่ต่อ จำนวนวัวนะครับ แม่นอยู่ครับ งัวแปดตัวต่อพื้นที่แปดไร่นะครับจริงๆเราอาจจะมองดูว่ามันอาจจะเพียงพอนะครับแต่จริงๆมันมันบ่เพียงพอนะครับพี่น้องเพราะว่า พื้นที่ ปล่อยแปลง วัวหนึ่งตัวต่อหนึ่งไร่นะครับ ฟังอาจสิว่ามันสิหลายนะครับแต่จริงๆงัวมันยางเหยียบย่ำเทิงยางยำเทิงแทะเล็มเทิงกัดเทิงอ่าทายมูลถ่ายปัสสาวะนะครับพอเหี่ยวใส่มันก็บ่เล็มหม่องเก่านะครับพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้ พื้นที่ที่ใช้แทะเล็มของวัวมันต้องได้ใช้หลายขึ้นนำนะครับรวมถึงหญ้าเองนะครับถั่วฮามาตาของเฮามันก็บ่ได้เป็นถั่วฮามาตาทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็ยังมีหญ้าธรรมชาติอื่นๆปนใน แปลงปล่อยของเฮานะครับรวมถึงพวกวัชพืชนะครับต้นกันฟ้อยต้นขี้ตุน ไม้ยาลาบน้ำแน่นะครับมันก็ทำให้ปริมาณวัวต่อพื้นที่มันไม่เพียงพอนะครับจริงๆถ้าสีเพียงพออีหลีกะหนาสิอยู่ประมาณ วัวหนึ่งตัวต่อพื้นที่สองไร่นะครับที่สิสามารถ ให้งัวได้กิน อย่างเพียงพอนะครับ อย่างเพียงพอนี่คือกินอิ่มในแต่ละวันนะครับแต่ไม่ใช่กินจนจุกจนเหลือนะครับครับในส่วนของข้อที่สามนะครับที่เราต้องพิจารณาก็คือคุณภาพของหญ้านะครับ แม้นว่า <coughs> หญ้าที่เฮาให้งัวได้แทะเล็มในแปลงปล่อยนี่ครับของชาวปัญญาฟาร์มเราใช้เป็นถั่วฮามาต้าส่วนใหญ่นะครับเพราะว่าเฮาหว่านถั่วฮามาต้าแล้วก็ไถกบนะครับหญ้าที่ขึ้นให้วัวได้แทะเล็มก็คือถั่วฮามาต้าซึ่งมีโปรตีนสูงนะครับ สิบหกถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับแม่นอยู่ครับถั่วฮามาต้ามันโปรตีนสูงหลายกว่าหญ้าในธรรมชาตินะครับแต่ ย้อนกลับไปในข้อที่หนึ่งนะครับก็คือปริมาณของหญ้ามันไม่เพียงพอนะครับ แล้วบัดที่นี่พอมันปริมาณบ่เพียงพองัวก็ได้แต่แทะเล็มถั่วฮามาต้าใบอ่อนนะโปรตีนสูงก็จริงนะครับแต่ขันสิกินแต่ใบอ่อนๆของถั่วฮามาต้ากินแล้วถือฝนแตกผุไหม กินไอ้แทะเล็มแล้วถือฝนแตกผุไหมก็สิได้กินแต่หญ้าอ่อนๆนะครับวัวก็มีโอกาสที่จะท้องอืดได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราในข้อที่สี่นะครับเราก็สังเกตจากอาการของวัวนะครับพี่น้อง ถ้าเฮาบ่ไปตัดหญ้ามาให้งัวเนี่ย งัวก็สิเห็นว่า มันอิ่มได้ก็จริงนะครับแต่งัวก็สิมีกระดูกโพนะครับสวาบ อ่าทาง ขวา นะครับมันก็สิบ่เต็มบ่เต็มก็คือมันบ่เต็มกระเพาะบ่เต็มโผมันนะครับพี่น้องแสดงว่ามันก็ยังมีพื้นที่ว่างในส่วนกระเพาะในส่วนของ รูเมนที่มันสิกักเก็บอาหารได้อีกนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อมันไม่เพียงพอนะครับ เฮาก็จำเป็นที่ต้องไปหาหญ้ามาให้งัวกินให้มันเพียงพอนะครับก็คือต้องไปตัดหญ้ามาให้งัวกินนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคันบ่ไปตัดหญ้ามาให้เสริมให้งัวกินก็อาจจะ ให้อาหารเสริมอย่างอื่นนะครับ อาจจะเป็นอาหารข้นนะครับตัวละเคิงโลไปจังซี่ก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่มีนะครับ หรือเป็นให้เป็นฟางเสริมเพื่อให้วัวได้กินอิ่มนะครับถ้ามองว่าโปรตีนของหญ้า ที่ได้รับในแต่ละวันมันเพียงพอนะครับแต่แห่งงัวมันอาจจะแค่ไม่อิ่มนะครับก็เอาฟางเสริมให้งัวกินก็ได้นะครับแต่แห่งชาปัญญาฟาร์มเฮาก็มีแปลงปลูกเป็นแพงโกลานะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปตัดหญ้าให้วัวกินนะครับปัจจุบัน ก็ถือว่า มันเป็นช่วงหน้าฝนนะครับช่วงหน้าฝนก็คือวัวก็ในแปลงแทะเล็มก็พอที่จะได้แทะเล็ม ได้พ่ออิ่มนะครับในส่วนของยามมื้อแลงก็คือเฮาไปตัดหญ้าแพงโกลามาเสริมให้งัวให้ได้กินจุกๆนั่นแหละครับพี่น้องครับมันก็เป็นช่วงที่ เราสามารถ บำรุงวัวให้อ้วน ด้วยหญ้าได้นะครับเพราะว่ามันใส่ต้นทุนในการเลี้ยงต่ำนะครับย้อนว่าเฮาใส่หญ้าของเจ้าของนะครับก็สิได้แค่แต่ลงแรงเจ้าของแล้วก็เป็นค่าน้ำมันตัดหญ้ามื้อละยี่สิบบาทนะครับแต่ถ้า สิถามว่า กันสิบ่ตัดให้งัวเลยก็ได้บ่นะครับครับเพราะว่าวัวของชาวปัญญาฟาร์มก็เป็นงัวที่เลี้ยงเป็นวัวต้นน้ำนะครับเป็นแม่พันธุ์บ่จำเป็นต้องอ้วนต้องชุก็ได้นะครับ ถามว่าบ่ไปตัดก็ได้นะครับพี่น้องครับแต่แห่งเฮาคนเลี้ยงงัวนะครับ ผมก็ อยากให้งัวได้กินอิ่มได้นอนหลับนะครับบ่อยากให้เขาได้ ฮ้อง หิวยามที่เห็นเจ้าของนะครับถามว่าผู้ที่เลี้ยงงัวนะครับ ขันงัวหิวมันสิเป็นจังใดนะครับมันเห็นหน้าคนเลี้ยงเห็นหน้าคนเคยหาให้กินมันก็ฮ้องใส่นั่นแหละครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับก็อยากสิให้พี่น้องได้หาหญ้าให้งัวกินจนอิ่มให้มันเพียงพอแหละครับแต่ชาวปัญญาฟาร์มเฮาก็บ่ได้เป็นคนดูคนมันนะครับพี่น้องจริงๆแม้นว่าจะให้แทะเล็มในแต่ละวันก็อาจจะเพียงพอนะครับใส่คำว่าอาจจะนะครับแต่งัวมันบ่ได้อ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับแต่เราก็อยากให้วัวเราอ้วนท้วนสมบูรณ์เพื่อให้เจริญพันธุ์และ เติบโต ได้ดีนะครับเพื่อให้วัวมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปตัดหญ้ามาให้วัวได้กินในทุกๆวันนะครับพี่น้องครับพี่น้องก็ ถือว่ามาตอบคำถามพี่น้องนำนะครับว่าเป็นอย่างเขาต้องเป็นต้องไปตัดหญ้าให้งัวกินในยามมื้อแลงในทุกมื้อนะครับ งัวหนึ่งตัวนะครับมันก็กินหญ้าอยู่ที่เอาจาก ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวซะเนาะครับจากประสบการณ์การเลี้ยงนะครับแต่คันเฮาเลี้ยงปล่อยแปลงให้งัวเขาแทะเล็มกินเองนะครับงัวสี่ร้อยโลกินหญ้าอยู่ประมาณสามสิบโลต่อมื้อนะครับชาวปัญญาฟาร์มก็มองว่าเขาไม่สามารถที่จะแทะเล็มให้เจ้าให้ตัวเขาได้กินอิ่มถึงวันละสามสิบกิโลต่อวันนะครับและส่วนที่สองก็คือปริมาณของหญ้ามันก็อาจจะไม่เพียงพอให้ วัวได้แทะเล็มด้วยนะครับแม้ว่า ต่อพื้นที่ต่อไร่ต่อวัวแล้วมันอาจจะเพียงพอนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับ คนอื่นที่มี การบริหารจัดการแบบ ปล่อยที่ละล็อกที่ละแปลงให้งัวได้กินนะครับ กั้นล็อกนี่ปล่อยงัวลงล็อกนี่หญ้าล็อกนี่ยาวจะค่อยปล่อยงัวลงล็อกนี่มันก็อาจจะเพียงพอนะครับแต่สำหรับชาปัญญาฟาร์มเราก็มองว่ามันเป็นเรื่องยากที่เราจะอาจจะต้องมา กั้นเป็นล็อกเป็นแปลงนะครับ เฮากับบ่ได้มีวิถีและวิธีการเลี้ยงแบบนั้นนะครับเฮากับปล่อยงัว ยางเล็มยางลุยในทั้งหมดแปดไร่ของเราในปล่อยแปลงที่เหลือณปัจจุบันนะครับก็เลย ได้เป็นวิถีและวิธีการเลี้ยงแบบนี้นะครับช่วงเช้าก็ปล่อยให้แทะเล็มตามอัธยาศัยนะครับช่วงเย็นก็ไปตัดแพงโกล่ามาเสริมให้วัวกินนะครับเพราะว่าแต่แห่งว่าแม่นว่าตัดเสริมนะครับเอาว่าเป็นมือลักมือใหญ่ก็คือมือแรงที่เข้าไปตัดหญ้าให้งัวนะครับงัวเขาก็บ่ได้แทะเล็มนะครับมันก็กินสบายกว่านะครับเวลาที่กินก็กินได้ เต็มคำนะครับม้วนเข้าปากเต็มคำกลืนได้เต็มคำงัวก็ใส่ใจกินหลายกว่า การแทะเล็มด้วยซ้ำนะครับครับพี่น้องมีความเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับ อี พี นี้อาจจะไม่ได้มีสาระไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับก็นำเสนอในวิถีและวิธีการเลี้ยงของชาปัญญาฟาร์มนะครับรวมถึงมุมมองและความคิดเห็นส่วนตัวของชาปัญญาฟาร์มนะครับพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับกันว่าของพี่น้องกันว่าพื้นที่ปล่อยแปลงต่องัว ทอใดมันเจ้าค่อยสิเพียงพอนะครับโดยที่เฮาบ่จำเป็นต้องไปหาตัดหญ้าให้งัวมันสิเฮ็ดได้บ่มันสิเพียงพอบ่หรือว่าเฮาให้อีหยังเสริมนะครับหลังจากที่ปล่อยงัวแทะเล็มในแปลงปล่อยเรียบร้อยแล้วนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับสำหรับการเลี้ยงงัวบ่มีผิดบ่มีถูกนะครับเอาความสะดวกความสบายของเราเป็นที่ตั้งนะครับคันสะดวกสบายถูกใจเฮานั่นก็คืออ่า ถูกที่สุดแล้วสำหรับการเลี้ยงวัวของเรานะครับลาพี่ลาน้องไปสักก่อนนะครับพบกันใน อี พี ต่อๆไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับปัญญาฟ้า